การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของโรงเรียนบ้านโนนม่วง ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านโนนม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 บริหารโดย นางสาวสวรักษ์ประสานศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน 10 คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 90 คน โรงเรียนบ้านโนนม่วง ได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และบุคลากรเมื่อวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 กำหนดมาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประกอบด้วย 6 มิติ จำนวน 44 ประเด็น ดังนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนเตรียมจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา และสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ ตลอดจนจัดวางเจลแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าโรงเรียน หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหาร และมีการจัดโต๊ะเก้าอี้นักเรียนที่นั่งในโรงอาหาร โดยเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร มีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการเว้นระยะห่าง ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนรวม บริเวณจุดสัมผัสร่วมกันทุกวัน ห้องสมุด ห้องน้ำ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬา ราวบันได ลูกบิด มือจับ ประตูหน้าต่าง โต๊ะ เก้าอี้ รวมไปถึงปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ไม่ปิดบังข้อมูล กรณีสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา กินอาหารด้วยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง งดการกินอาหารร่วมกัน จัดระบบให้ครู นักเรียน บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนด ด้วยแอปไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน ตรวจสอบ ดูแล และเฝ้าระวังนักเรียน ครู บุคลากร หรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง เข้าสู่กระบวนการคัดกรอง มีมาตรการให้ครู นักเรียน บุคลากร ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดผู้ที่ติดเชื้อ หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัว 14 วัน ส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รู้จักและหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโรคโควิด-19 และประเมินความเสี่ยงของตนเองผ่านแอปไทยเซฟไทย สนับสนุนให้ครูและบุคลากรเข้าถึงการฉีดวัคซีนทุกคน โรงเรียนเตรียมห้องพยาบาลหรือมีพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับสังเกตอาการผู้มีอาการเสี่ยง หรือจัดให้มี School Isolation เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 มิติที่ 2 การเรียนรู้ โรงเรียนมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์แนะนำการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี เช่น วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล เป็นต้น มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยคำนึงถึงการเรียนรู้สอดคล้องตามวัยของผู้เรียน ใช้สื่อออนไลน์ สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์ Facebook และ LINE แต่งตั้งนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ หรือผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียน เป็นจิตอาสาหรืออาสาสมัคร เป็นผู้ช่วยครูอนามัย ทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือเฝ้าระวังคัดกรองสุขภาพ และงานอนามัยของโรงเรียน มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนมีการเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนที่ต้องการใช้ และร้องขอสนับสนุนอุปกรณ์การใช้สุขอนามัยส่วนตัวสำหรับกลุ่มเปราะบาง ส่งเสริมให้นักเรียนอายุ 12-18 ปี กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มเป้าหมายเข้าถึงการฉีดวัคซีนตามแนวทางที่รัฐบาลกำหนดซึ่งโรงเรียนบ้านโนนม่วง มีนักเรียนที่มีอายุครบ 12 ปี จำนวน 9 คน และเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้ว 8 คน คิดเป็นร้อยละ 88.89 ของนักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์รับวัคซีน ส่วนนักเรียน 1 คนที่ยังไม่รับ เนื่องจากมีโรคประจำตัว มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครองโรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุ และแนวปฏิบัติรองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารการติดเชื้อและการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจและการตีตราสังคมผู้ติดเชื้อโควิด-19 หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง มีแนวทางการปฏิบัติจัดการความเครียดของครูและบุคลากรทางการศึกษา สำรวจตรวจสอบประวัติเสี่ยงและการกักตัวของนักเรียน ครู บุคลากรก่อนเปิดภาคเรียนและเข้ามาเรียนเพื่อเฝ้าระวังติดตาม มีเอกสารคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอนประจำห้องพยาบาล เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติป้องกันและกรณีพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ติดเชื้อยืนยันในสถานศึกษาหรือในชุมชน มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนมีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน และถือปฏิบัติ ตลอดจนการเตรียม 7 มาตรการเข้มงวด มีการควบคุมดูแลการเดินทางไปกลับของนักเรียน เพื่อให้มีความปลอดภัยสอดคล้องตามบริบทพื้นที่ มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ครู นักเรียน บุคลากรรับทราบอย่างทั่วถึง ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดทางโรงเรียนงดการจัดรถรับส่งนักเรียนจากบ้านคำปะกั้ง โดยให้ผู้ปกครองรับส่งนักเรียนเอง เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการแพร่ระบาด มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ให้ฝ่ายงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามความเหมาะสม โดยบูรณาการในแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการใช้งบประมาณของสถานศึกษา มีการจัดหาวัสดุเช่น ชุดตรวจการติดเชื้อ หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ อ่างล้างมือ สบู่ล้างมือ ให้กับนักเรียนทุกคน และสำรองไว้สำหรับนักเรียนที่ร้องขอ และมีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร เพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวังติดตาม และปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ รองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในการดำเนินการต่างๆ ตามมาตรการ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และเตรียม 7 มาตรการเข้มงวด โรงเรียนบ้านโนนม่วงได้ถือความปลอดภัยเป็นสำคัญ ควบคู่กับการให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ของเด็กๆ เราจะสู้และผ่านไปด้วยกัน